เหมือนอกหักเลยอะตอนเนี้ยไอ้เฮียรถโดนถอดอะลาก่อนเนาะโอ้โหเยอะลาก่อนรถลูกรักใจที่มีเคยมีให้อะมันหมดแล้ววันเนี้ยผมคิดถึงรถไว้เฮียตอนเนี้ยวันวานนี่เคยแบบขับขายยากับมันไงแต่ได้ยังมีสองร้อยโลอยู่เออกูจะร้องไห้ว่ะเฮีย
นี่ครับเอ้ยรถพี่กลับมา
รถกู
เจอกระ
เพลงเฮียอะไรเนี่ยแต่เอ้ยเศร้าอ่ะ
ไปกลับมาวน
ผมมีรถคันหนึ่งครับแต่โดนคนที่รัก
ไปดีวายเหมือนกันตอนแรก เชื่อแล้วรู้จักกัน
จูนทิ้งครับคนที่รัก
ตำรวจขอเบอร์
มากๆด้วยมันเป็นเรื่องที่สื่อออนไลน์ไงเราเราระบายได้ไงเราไม่ต้องระบายกับใครหรอกเอ้ยเพลงแม่งเจ็บดีว่ะ ไอ้วันนี้โดนเท่าไหร่วะเนี่ย เนี่ยเพลงฟังเพลงดูไว้เหรอ ไม่ทันแล้วดิแล้วเนี่ย ฟังเพลงผู้หญิงก็ได้ ปลอบใจตัวเองหน่อยเว้ย
มึงอย่ามากวนตีนก็เพราะพวกกูน่ะเอาจริง
น่าจะเกินสามสิบปะวะเกินสามสิบปะวะเออสามเผลอสามสิบบวกอะ
ยุ่งกับแกงกูและพวกมึงโดนกูยิงทิ้งและใน FiveM ว่าใครกูรู้กูของดีอยากจะว่า skill กูให้มึงก่อนเลยสองทีก็พวกกูเสียที่ซี และพวกกูฟังพวก wanna be และอยู่ในเลสันต่อพวกกูไม่เคยกลัวใคร พวกกูจะไม่ลืมในสิ่งที่สิ่งไปจนตายก็พวกกูเสียที่ซี และพวกกูฟังพวก wanna be และอยู่ในเลสันต่อพวกกูไม่เคยกลัวใคร พวกกูจะไม่ลืมในสิ่งที่สิ่งไปจนตาย I'm a bad guy you know me bad guy กู fight กู fight like bad guy ให้มาดิ fucking bad guy มึงใส่กูชูแต่เห็นใส่พวกกูมีงูเป็นแก๊งสไตล์ขอให้กูระยะประชิดระวังจะ
สามสิบทุกวันทำไงหรอ
push ฉันกันมาตั้งนานมึงก็รู้กูใช่ใคร
ถ้าสามสิบทุกวัน
พวกกูมันจันทร์อังคารและพวกกูมันโคตรจะเท่พวกกูไม่เคยยอ้มและก็พอ
สองวันหกสิบ สี่วันร้อยยี่หาวันร้อยห้าสิบเออก็น่าจะสักอาทิตย์หนึ่งอะถ้าเป็นอย่างนี้ทุกวันนะ
เป็นไปสูงสุดพวกกู feel like a
ก็ก็ได้มันอยู่อะถ้าถ้าเออสามสิบก็ก็มันอยู่แล้วอะ
from the king บัลลังก์ที่พวกกูครอง
ก็ก็แบบระหว่างระหว่างวันก็เดือดกันอยู่แล้วอะถ้าสามสิบมันแลกได้แลกได้แลกอยู่แล้ว
Familie City และความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวก
ถ้าจะวันละสามสิบเป็นเดือนก็น่าจะไม่ไหวนะ
คิวกูมันใจแค่ I'm a feeling number one พวกกูมันน่ามาคิงมงกุฎกูมีอยู่บนบัลลังก์โนหนึ่งกูไม่ได้ปลอมพวกมึงไม่แน่ไม่นอนอย่าคิดจะเข้ามาลองเดี๋ยวพวกกูทำมึงลงเป็นกอ
วันนี้ซิกซิกมาน้อยด้วยแหละ
I'm a bad guy, you know me bad guy กู fight กู fight like bad guy ให้มาดิ fucking bad guy ใส่กูชูแต่เห็นใส่พวกกูมีงูเป็นแก๊งส Style คอยกูระยะประชิดระวังจะ pierce กู bad guy I'm a bad guy, you know me bad guy กู fight กู fight like bad guy
นี่นั่งเศร้าเลยทำทรงนั่งเศร้าก่อนเนี่ยรถโดนถอดอ่ะ
Hand side
รถโดนจูนอ่ะก็ต้องนั่งเศร้าดิ
คอยกูระยะประชิดระวังจะ pierce กู bad guy.
มันจะตีผมอ่ะ รถโดนจูนไงนั่งเศร้าน้อย รถโดนถอดว่ะเอ้ยรถโดนจูนว่ะเฮียเศร้าวะ
พี่แจ็คดีครับพี่
เดี๋ยวครับ
พี่ชิโร่ดีครับ
เฮ้ยเศร้าว่ะ เพลงอะไรมันเศร้าๆบ้างวะแบบ เหมือนอกเหมือนอกหักเลยอะตอนเนี้ยไอ้เฮียรถโดนถอดอะ ลาก่อนเนาะโอ้โหเยอะลาก่อนรถลูกรัก เยอะ เนี่ยเหรอเพลงเนี่ยเหรอ
ว่าไงเพื่อน
ใช่ปะใช่ปะโอเค
เธอช่างแสนวิเศษ เธอยังคงงดงามไม่เปลี่ยน ดังวันแรกเจอ ใจ ที่เคยมีให้เธอ
โอ้โหใจที่มีเคยมีให้อ่ะ มันหมดแล้ววันเนี้ย ไอ้เหี้ยแล้วเพลงแม่งแบบ ผมคิดถึงรถว่ะไอ้เหี้ยตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยคิดถึงแบบ วันวานนี่เคยแบบขับขายยากับมันไงตอนเนี้ย เหี้ยขับอุ้มมันไม่รู้จะขี่เคสแล้วไง เหี้ยภาพแม่งย้อนว่ะเหี้ย จบแล้ว อะไรยังมีสองร้อยโลอยู่ ก็พอขับขึ้นเขาได้อยู่สองร้อยโลอ่ะ ขับไปใช่ไหมไล่เคสเพื่อน ไล่ไม่ได้แล้วก็ไปฟาร์มแค่นั้นเองไม่ยาก เคสเยอะเราก็แอบไปฟาร์ม แค่นั้นเอง
อุ้มอยู่เหรอ
ลาก่อน
เริ่มเริ่ม
บอกเลยพี่แผน
อ้าวไม่ถูกเหรอ
เออกูจะร้องไห้ว่ะเหี้ย
นี่ครับเอ้ยพี่รถพี่พารถรอเลย
รถกู
พอพอแล้วอยู่ในกระดาษ
เพลงเหี้ยอะไรเนี่ยสัตว์เอ้ยเศร้าอ่ะ
เดี๋ยวกลับมาวนเปลี่ยนรถอ่ะ
นั่นไง
เนี่ยและคอมเมนต์แม่งเศร้าๆทั้งนั้นเลยอ่ะแล้วผมเมนต์มั่ง
อ่ะมิสนะ
ผม
หาตัวไม่
ผมมีรถคันหนึ่งครับ รักมากๆเลยสี่ ประตู
อืมไปดีวายเหมือนกันตอนแรก
แต่โดนคนที่รัก
เชื่อแล้วรู้จักกัน
จูนทิ้งครับ
คือนั้นใช่ไหม
เออนานเลยวะ
คนที่รัก
เราตำรวจครบเลย
มากๆด้วย
ฮะ
เขาจูน
อืม
ทิ้งครับ นี่อ่ะคุณแสดงความคิดเห็นด้วยเฮีย ฟังอีกรอบด้วยเฮีย มันเป็นเรื่องที่สื่อออนไลน์ไงเราเราระบายได้ไง เราไม่ต้องระบายกับใครหรอก เอ้ยไม่ต้องไปกดไลค์นะเว้ยเฮีย อายเขาหมด เจอกูเศร้าไหวเอ้ย
เลขสองเริ่มแล้วครับพี่
เออเลขอะไรครับ
สี่สามเจ็ดครับ
เลขหนึ่งเก้าหนึ่งครับเหลือสามสิบเจ็ดครับ
อันนี้เทคสองแล้วเปล่าครับ
ครับเลขสองครับ
ให้หมอชุบไหม
เออเดี๋ยวรีเมคเลยครับหมอ
เดี๋ยวมัน เรียกแล้วเลยก็ได้ครับ
มันมันต้องชุบก่อนไหม
เรียกอะไรนะครับ
ชุบใช่ไหม ให้ชุบเลยไหมพี่
อืมนะหมอ เออไม่เป็นไรหมอได้
น่าจะใช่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  ไปแล้วไปแล้ว ครับ
ไอ้เหี้ยจุกไปไหนวะเนี่ยชิโร่
ไม่รู้ไหมครับพี่ ให้รีเมคไหมพี่พี่แจ็ค
มาก็ได้รอนมาก็ได้
ใช่
แต่จริงรีเมคเลยก็ได้นะ เดี๋ยวกูขับรถแถวนี้เอา
เรื่องอะไรครับ
หนึ่งเก้าหนึ่งครับสามสิบเจ็ดครับ
ขึ้นไหม
มันอยู่เฉยๆมันก็เอ๋อแล้วเนี่ยตำรวจอะตำรวจมันนอนอยู่บ้านเราไงยืนอยู่เฉยๆก็เอ๋อแล้วเนี่ย
ใช่พี่
เออเฮียจุกสักแป๊บนึงก็ได้
ลาก่อนสี่ประตู เย้ เย้ยพูดใจได้ไง เอ้ยเพลงแม่งเจ็บดีว่ะ
กูเนี่ยกูยังไม่ได้กดเดินเลยใช่ป่ะแต่วันนี้กูมันกดลงเดินไปแล้วอะ